สวัสดีครับคุณผู้ชมทาง MassAutoCar นะครับวันนี้ฮะเป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่ผมจะพาคุณผู้ชมมาพูดถึง Toyota Veloz ครับที่ต้องพาคุณผู้ชมมาพูดถึงเจ้า Toyota Veloz อีกครั้งเพราะว่า Toyota Preta แล้วก็ทางฟิล์มกรองแสง Hi-Kool นะครับมีจุดน่าสนใจในเรื่องของชุดตกแต่งที่ตรงรุ่น หรือแม้แต่การเลือกใช้ฟิล์มกรองแสงกับรถยนต์ MPV แบบนี้เนี่ยตัวไหนที่เหมาะสมตัวไหนที่ดี เป็นตัวเลือกให้คุณผู้ชมนั้นสามารถตัดสินใจในการที่จะเป็นเจ้าของเจ้า Toyota Veloz ได้ครับวันนี้ฮะ Toyota Preta นะครับมาส่งคุณจูนมาให้ข้อมูล Toyota Veloz ความน่าสนใจในการออกรถที่ Toyota Preta เป็นอย่างไร Accessory ตัวไหนน่าสนใจก่อนอื่นแนะนำคุณจูนก่อน
ที่ปรึกษาการขายจูนพิชาออนจากโตโยต้าเภตราสำนักงานใหญ่นะคะโตโยต้าเภตราของเรานะคะ มีทั้งหมด 3 สาขา สาขาสำนักงานใหญ่ที่จูนอยู่ตั้งอยู่บริเวณตรงข้ามกับตลาดพูนทรัพย์จังหวัดปทุมธานี สาขาที่ 2 นะคะ สาขารังสิตตรงข้ามฟิวเจอร์พาร์ครังสิตสาขาที่ 3 นะคะ สาขาลาดหลุมแก้ว อยู่ตรงช่วงบริเวณแยกนพวงศ์และตอนนี้นะคะทางโตโยต้าเภตราของเรามีเวลอสตัวพรีเมียมให้ test drive ด้วย ถ้าเกิดท่านผู้ชมสนใจมาทดลองขับกันได้ที่โตโยต้าเพตรา
ครับ Toyota Veloz นะครับทำตลาดด้วยกัน 2 รุ่น เริ่มต้นที่รุ่น
ใช่ค่ะ
Smart เนี่ยราคาเท่าไหร่ครับ
อยู่ที่ 795,000 บาทพรีเมียมนะคะ
พรีเมียม
อยู่ที่ 875,000 บาทนะคะ แล้วก็ทั้ง 2 รุ่นถ้าเป็นสีขาวมุกเพิ่มอีก 7,000 บาทค่ะ
ก็คือมีสีสีเนี่ยขาวมุกก็คือคันนี้
ใช่
แล้วก็มีสีแดง
สีแดง สีดำ
อีกสีหนึ่งสีอะไรครับ
ก็คือสีบรอนซ์เงิน ถ้าเห็นกันบ่อยๆ แล้วน่าจะเป็นสีนั้นค่ะ
ผมขอรื้อฟื้นความทรงจำหน่อย หลายๆคนทราบข้อมูลตัวรถกันมาพอสมควรแล้ว แต่สำหรับคนที่ดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ เดี๋ยวให้คุณจูนนะครับ แนะนำรีตัวรถหน่อย
ทั้ง 2 รุ่นนะคะ ระหว่าง Smart และพรีเมียมความแตกต่างคร่าวๆเลย
ครับ
1 นะคะ เป็นเรื่องของระบบ Toyota Safety Sense เช่น ระบบก่อนการชนที่เวลารถไล่เซ็นเซอร์รถก็จะเบรกอัตโนมัติ
ครับผม
Lane Departure Alert
แจ้งเตือนแล้วก็
แจ้งเตือน
เวลารถเบี่ยงนอกเลนก็หมุนพวงมาลัยให้ด้วยนิดนึง
ดึงพวงมาลัยอ่ะใช่
พี่รู้ว่ามันมีอีกระบบนึง นอกเหนือจากช่วยเบรกฉุกเฉินแล้วเนี่ย มันจะมีไปเหยียบคันเร่งแบบไม่ตั้งใจอ่ะ
เป็นระบบการรถพุ่ง แล้วก็มันจะเบรกอัตโนมัติ
ตัวรถนะก็จะมีกล้องนะครับเป็นตัวจับวัตถุแล้วก็จับเส้นถนนนะครับตอนนี้เป็นกล้องคู่แล้วสำหรับ Veloz ทำไมตัวอื่นเขาใช้กล้องตัวเดียวทำไมรุ่นนี้ใช้2ตัว
เป็นกล้องมุมกว้าง
แล้วก็มุม tele มุมไกล Camry Altis เขาจะมีเซ็นเซอร์แต่เขาใช้กล้องตัวเดียวอันนี้ก็คือไม่มีเซ็นเซอร์ใช้กล้อง2ตัวก็สลับกัน
ระบบของกล้อง 360 องศาเนี่ย ตัวพรีเมียมควบคุมกล้องได้ที่พวงมาลัยด้วยจ้ะ
ดูได้ขณะรถวิ่งด้วย
รถวิ่งด้วย
รอบคันเลย
รอบคันอุปกรณ์ตกแต่งนะคะเช่นล้อแม็กตัว
ครับ
Smart จะเป็นแม็ก 16 ตัวพรีเมียมจะเป็นแม็ก
ตัว
17
17 ทีนี้แหละตัว Smart มันจะแบบเล็กกว่านี้มันจะไม่มีตรงนี้ไงเป็นแบบนี้
ใช่ ใช่ค่ะถ้าเป็นตัวพรีเมียมก็จะเป็นชุดสเกิร์ตข้างล่างตรงนี้ข้างหน้าแล้วก็หลังแล้วก็ข้างๆ
ที่เหลือถ้าเป็นตัว smart ก็จะมีพวก Blind Spot มี Rear Cross Traffic Alert แค่นั้น แต่เขาไม่มีพวกแจ้งเตือนการชนทางด้านหน้า
ใช่ accessory สำคัญนะคะ ตอนนี้ที่โตโยต้าจะมีกล้องบันทึกภาพที่ติดตั้งตัวรถด้านหน้า และด้านหลังเป็น accessory ตัวใหม่ของทางโตโยต้าสามารถดูกล้องเนี่ยค่ะที่ติดตั้งกับตัวรถผ่านทางสมาร์ทโฟนได้
ซึ่งไอ้กล้องบันทึกภาพเนี่ยน่าใช้มาก
ใช่
บางทีขับรถไปแล้วเราไปรถครอบครัวไปเจอแบบอุบัติเหตุไม่คาดฝันหรือใครแบบมาแกล้งเราเงี้ยเรามีกล้องบันทึกภาพไว้
คุณเบิร์ต น่าใช่ ถ้าเป็นโตโยต้าเนี่ยระบบกล้องก็คือเราจะเก็บสายให้เรียบร้อยเลยเก็บลิงก์กับแบตมันก็จะไม่มีสายระยงระยางแล้วก็ตัวนี้รับประกัน
ครับ
warranty นะคะ3 ปีอยู่ที่ 100,000 โลด้วย
เป็นชุดเลยใช่ไหมมีทั้ง
เป็นชุดเลย
ด้านหน้าด้านหลัง
ใช่ หรือลูกค้าจะสามารถเลือกแค่ด้านหน้าอย่างเดียวก็ได้ แต่ถ้าเป็นจูนแนะนำหน้าและหลังเลย เพราะด้วยความที่ body ของรถมันใหญ่
โอ้โห แดดร้อนมาแล้วอะ
โอ้
แล้ว
ร้อนจริงๆ
เราเข้าคิวเลยนะครับ สิ่งที่คุณต้องคำนึงมากๆ คือการเลือกใช้ฟิล์มที่ดีที่เนี่ยแถมฟิล์มมีโปรโมชั่นอะไรบ้างไหมครับ
จูนแนะนำเป็นฟิล์มกรองแสงจากบริษัท Hi-Kool เพราะว่าตอนนี้ร่วมจัดแคมเปญกับ Toyota Petra เราแถมฟิล์มเป็น Hi-Kool Bravo Ceramic เป็นฟิล์มกรองแสงที่ภายนอกเนี่ยจะดำและภายในเนี่ยจะใส
ครับผม
เราจะมีเปอร์เซ็นต์ในการเลือกฟิล์มให้กับลูกค้านะคะ 40% 60% 80% ขึ้นอยู่กับความต้องการของลูกค้า
ครับ
เราสามารถเข้ามาดูฟิล์มได้
อันนี้คือเขาติดฟิล์ม Bravo มาแล้วเป็น
ใช่คันนี้ติดมาแล้ว
Bravo Ceramic ก็จะเป็นฟิล์มแบบดูดซับความร้อนนะครับ แล้วก็คลายความร้อนออก ตัว Bravo เนี่ยเป็นแบรนด์ในเครือของ Hi-Kool อีกทีหนึ่งทำไมผมแนะนำเพราะว่าบางคนเนี่ยซื้อฟิล์มบางทีเราไม่มีข้อมูลอ่ะไม่สันทัดว่าจะเอาแบบไหนดีอะครับ อันนี้คือทางเพตาเนี่ยเขาเลือกฟิล์มเกรดดีมาให้เลย
ใช่ เรารับประกันสูงสุดถึง 7 ปีด้วย ก็คือใช้รถยาวๆไปเลยกับฟิล์ม Hi-Kool ถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์ฟิล์มนะคะ จะอยู่ที่ BO35 เป็นเปอร์เซ็นต์ของการแสงลอดผ่านหน้ากระจกเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 40%
05นี่คือเข้มสุดก็ตีไปเลยภาษาชาวบ้านคือ 80 นะครับ แล้วก็ 15 15 คือ
ใช่
60 แต่อย่างคันนี้คือติดบาน่าเนี่ย
ใช่ บาน่าเนี่ย
40
40 รอบคันจะเป็น 60 แสงจะผ่านทางด้านข้างเนี่ยค่ะ ประมาณ 15% พี่เพิร์ดร้อนแล้วเนาะเราเข้ารถกันดีกว่าปะ
เดินเข้ามามันจะมีไฟส่องนี่ด้วยนะ
ใช่ค่ะ ตัวพรีเมียมเนี่ยจะมี foot lamp เป็นไฟส่องเวลาเราเปิดรถ
เวลาเรากุญแจอยู่ที่เรานะเราเดิน
ใช่จ้ะ ฟังก์ชันการขับขี่นะคะ จะมีด้วยกันทั้งหมด 3 โหมด โหมด Eco โหมด Normal แล้วก็โหมด Power กดปุ่มที่พวงมาลัยได้เลย
ผักเกียร์
ตัวเกียร์ใช่มี 2 อัน
มีแมนนวลให้เล่นด้วย
ใช่ค่ะ 7 speed
ใช่ CVT 7 speed
แล้วก็จะมีฟังก์ชันที่พวงมาลัยนะคะ มาถึงหน้าจอค่ะ หน้าจอเป็นหน้าจอสัมผัสแบบ 9 นิ้ว ขออนุญาต
นี่
รองรับ Apple CarPlay Android Auto นะคะตัวนี้
ครับผม แล้วก็ใช้งานง่าย
เลื่อนได้ใช้งานง่ายค่ะตัวนี้
อันนี้มันติดแบบว่าเขาติดฟิล์มไว้
ติดฟิล์มใช่
เข้าไปตั้งค่า
ก็กดจิ้มไปการตั้งค่า
รองรับภาษาไทยเรียบร้อยเลยนะครับ ตัวนี้ได้ 9 นิ้ว ถ้าเป็น smart ได้ 8 นิ้ว
8 นิ้วค่ะ
ก็ฟังก์ชันก็จะต่างกันหน่อยนะครับ
ค่ะมาพร้อมกับเบรกมือไฟฟ้า แล้วก็เบรกโฮด้วย Wireless Charger ค่ะสำหรับสมาร์ทโฟน
ให้ตั้งแต่รุ่น Smart เลย
มาถึงแอร์เป็นแอร์ auto แอร์ซ้ายขวาไฟฟ้าหลังไฟฟ้าหน้า จะมี accessory ก็คือเครื่องฟอกอากาศภายในรถเป็นบรรจุนาโนนะคะ
ครับ
ป้องกันฝุ่น PM 2.5 ได้ด้วย เขาจะติดไว้ตรงนี้คุณเบิร์ต
อ๋อติดตรงนี้
รื้อเข้ามารื้อแผงตรงนี้แล้วติดเครื่องฟอกอากาศเข้าไปในนั้น
ตรงรุ่นจากโตโยต้านี่ถ้าเกิดเราซื้อ Veloz ไปผมว่า2อันนี้น่าสนใจก็คือไอ้กล้องตัวนี้แล้วก็ระบบกรองฝุ่น
ใช่ กล้อง ภาพและใช่เครื่องฟอกอากาศกรอง PM 2.5
เพราะว่ารถครอบครัวไง
เลือกใช่คุณเบิร์ต
ลูกหลานนั่งคุณพ่อคุณแม่นั่งไปด้วยอย่างเงี้ยครับ
ใช่ แล้วก็มาเปลี่ยนไส้กรองตามการเช็คระยะทั่วไป
แล้วซื้อของโตโยต้าเนี่ยสมมติเราติดต่อโตโยต้าเภตรา
ค่ะ
คือได้รับประกันอยู่แล้วช่องวางแก้ว นี่ลืมไม่ได้เลยนะนี่สมมติลูกค้ามาอย่าลืม present เลยนะครับ
แถว 3 ก็จะมาพร้อมกับ power outlet ไม่ต้องกลัวว่ามีที่ชาร์จสองช่องตรงนี้จะเป็น USB ก็จะมีแถวที่
ด้านหลังอีก
2
พวกที่วางแก้วอะไรพวกนี้ก็เยอะ
ใช่ค่ะแถวที่
นะครับ
2 อ่ะเท้าแขนไม่มีที่วางแก้ว พับเบาะได้ถึง 7 แบบ
นอกเหนือจากขนของแล้วก็ยังพับนั่งหลายๆท่าได้อีกเนี่ยครับผมลองถอดแว่นกันแดดออกแล้วฟิล์มดีๆอ่ะเห็นไหมครับว่าแสงข้างนอกมันค่อนข้างที่จะรู้สึกว่ามันสว่างนะ แต่ผมไม่รู้สึกแบบปวดตาครับโอเคมันอาจจะเป็นความรู้สึกของผมเองนะครับคุณผู้ชมอาจจะแบบไม่ได้รู้สึกตามผมไปด้วยแต่ว่าด้วยความสัตย์จริงก็เป็นอย่างนั้นเคลียร์ครับดูค่อนข้างโล่งดีไม่แสบตาไอร้อนเนี่ยถามว่ามีไหมเนี่ยมีนะเราพูดกันตามตรงนะครับแต่มันบางครับพอมาถึงตรงเนี้ยมันบางแล้วแล้วเราจับพวงมาลัยกันอยู่แค่นี้เองใช่ไหม พวงมาลัยด้านบนเนี่ยนะครับ เนี่ยมีไอความร้อนไม่มีนะแต่มันไม่ได้มีจนเรารู้สึกว่า เรารับไม่ได้อะครับมันบางๆผิวๆรู้สึกว่าอันนี้คือฟิล์มที่มันโอเค ระบบปรับอากาศจะทำงานไม่หนักและพอด้านหลังเนี่ยมีเบาะนั่งแถว3ด้วยเนี่ยก็น่าจะทำให้อุณหภูมิภายในห้องโดยสารน่ะมันสบายผมเชื่ออย่างนั้นเพราะว่าช่วงนี้หน้าร้อนเลือกฟิล์มไม่ดีเนี่ยใช้คำว่าแสบเลยนะ ในเรื่องของเครื่องยนต์เนี่ยนะครับ 1.5 ลิตรเบนซินเนี่ย106 แรงม้านะที่ 6,000 รอบต่อนาทีแล้วก็แรงบิด 138 นิวตันเมตรที่ 4,200 รอบต่อนาที พละกำลังเราทราบกันดีเนาะมันเพียงพอต่อการใช้งานแน่ๆสำหรับเจ้า Toyota Veloz ซึ่งผมก็ได้ทดสอบได้ลองสมรรถนะได้บอกเล่ากันเรามีทั้งการพาไปดูตัวรถการรีวิวการใช้งานฟังก์ชันการขับเดินทางไกลอัตราความประหยัดอุปสรรคทางชันต่างๆจนมาถึงวันนี้เนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของ dealer ที่มีคุณภาพการเลือกใช้ฟิล์มหรืออะไรก็ตามแต่ที่เราแนะนำเท่าที่จะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมได้เนี่ยผมมองว่าน่าจะตัดสินใจได้แล้วล่ะว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อนะครับถ้าใครซื้อเจ้า Veloz เนี่ยก็ถือว่าน่าจะมองเห็นแล้วว่าจุดเด่นของ Veloz มันอยู่ตรงไหนมันเหมาะสมกับคุณผู้ชมอย่างไร อันนี้เราอยู่ใน Veloz วิ่งกลางคืนจะได้ดูในเรื่องของความเคลียร์ของฟิล์มนะ ตอนนี้ผมเห็นกลางวันผมคิดว่าเอ๊ะถ้ากลางคืนเนี่ยนี่ได้นะผมรู้สึกว่าข้างนอกอ่ะอาจจะไม่ได้มืดตึ๊บแต่ว่าใช้งานกลางคืนเนี่ยก็ยังเห็นอยู่อะครับ เนี่ย เอ้ยดีนะ เดี๋ยวลองอันนี้หน่อยที่มืดๆ ถนนมันอาจจะมีไฟนะครับแต่ถ้าดูภาพรวมแล้วก็ ไม่ได้มืดจนเกินไปเพราะว่า Veloz เนี่ยไม่ใช่รถที่ไฟหน้าจะสว่างมากนักแม้ว่าจะเป็น LED ก็ตามแต่ว่าการเลือกใช้ฟิล์มนี่สำคัญมากถ้าเราต้องการฟิล์มที่ยังมองเห็นจากภายในตัวรถออกมาภายนอกได้รับความเป็นส่วนตัวด้วยเวลาที่คนมองจากภายนอกเข้ามาภายในแล้วมันไม่ได้เห็นชัดเจนอะไรมากมายเนี่ยผมมองว่าเฮ้ยถ้าอย่างนี้ก็สอบผ่านนะดูด้านข้างก็ยังรู้สึกว่ามันเข้มกว่าด้านหน้าไงก็ยังเห็นกระจกแต่ถ้าใครกังวลจริงๆก็ขอเป็น 40 รอบคันก็ได้แต่สำหรับคนแบบมาตรฐานสายตาทั่วไปนะอันนี้ถือว่ามองเห็นค่อนข้างที่จะชัดเจนแล้วก็ทัศนวิสัยมองจากกระจกลงไปด้านหลัง ก็ยังเห็นรถคันด้านหลัง นะครับยังดูทัศนวิสัยได้ นี่ก็คือฟิล์มที่เขาแถมให้เราถือว่าเภตราทำแคมเปญได้ฟิล์มดีนะสำหรับเจ้าแบรนด์ Bravo จาก Hi-Kool และเนี่ยครับเราไม่ได้เปิดไฟภายในรถให้จ้านะครับ เห็นไหม ก็ยังเห็นนะครับแสงต่างๆนะ ดูดีครับทัศนวิสัยดีแล้วทำไมเราต้องซื้อรถที่ Toyota Petra ครับ
เพราะเรามีสีความมั่นใจให้ลูกค้าใส่ใจนะคะ เรามีอาคารเก็บรถกันแดดกันลม กันฝน กันมูลนก มั่นใจได้ว่า accessory ของเราเนี่ยเป็น accessory ที่ Toyota Petra เลือกมาแล้วนะคะ มีการรับประกัน
ครับ
อุ่นใจกับบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงนะคะ นานถึง 3 ปี และ 4 นะคะ ถูกใจเพราะว่า Toyota Petra เนี่ย เราเป็นโชว์รูมรถเปิดบริการครบวงจรนั่นเอง จะเป็นอู่สีนะคะเรามีอู่สีเป็นของตัวเอง
ครับ
เคลมต่อประกัน รถเช่า รวมถึงโตโยต้าชัวร์ก็คือลูกค้าซื้อรถออกไปเนี่ย ตั้งแต่ขับออกไปจนถึง turn รถกลับมา เราก็มั่นใจได้ในราคา
ทีนี้ทางฝั่งของ Hi-Kool บ้างครับ
จากโตโยต้าเพตาร่วมกับฟิล์มกรองแสงไฮคูลแคมเปญดาว 25% นะคะ ผ่อน 4 ปี 48 งวดที่ดอกเบี้ย 1.75 มาพร้อมกับฟิล์มกรองแสงไฮคูลบาโวเซรามิกด้วย เราแถมให้เลยฟรีๆ รอบคันเป็นฟิล์ม
ออกที่นี่ครบทุกอย่างจบไปเลยขอบคุณทางด้านของ
ใช่จ้ะ
Toyota Petra แล้วก็ฟิล์มกรองแสง Hi-Kool มากๆนะครับที่พาเรามาพูดคุยกับน้องจูนสุดสวยนะครับแล้วก็ครั้งหน้าถ้ามีอะไรมาเจอกันอีก
โอเคพี่เอิร์ธ
นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ
สวัสดีค่ะ